กยทเชื่อเอลนีโญ่รุนแรง ผลผลิตทั่วโลกลดลงถึงถึงปี หกแปด ดันราคายางพาราไทยสูงขึ้น เชียงราย กยททำ เอ็ม โอ ยู ยักษ์ใหญ่ ร่วมวงซื้อยางพาราเกษตรทั่วไทย ชี้ปรากฏการณ์เอลนีโญ่รุนแรง ทำผลผลิตทั่วโลกลดลงถึงปี หกแปด อาจเป็นปัจจัยบวกดันราคายางพุ่งขึ้น นายณกร ตรรกวิรพัทธ์ ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย กยทนำคณะร่วมลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทไทยรับเบอร์ลาเท็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ในการรับซื้อยางพาราจากเกษตรกร พร้อมจัดกิจการสื่อมวลชนสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อเร็วๆนี้ โอกาสนี้ได้มีการเปิดบรรยายสถานการณ์ยางพาราในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนางสาว อธิวี แดงกานิช ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจยาง การซื้อขายยางผ่านตลาดกลาง กยท ด้วยระบบไทยรับเบอร์เทรด โดยนายสุภชัยแข่งขัน ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดยางพารา จังหวัดเชียงราย รวมทั้งตรวจเยี่ยมการส่งมอบยาง ตลาดเครือข่ายที่สหกรณ์ยางพาราแม่ลาว แม่กรจำกัด อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายด้วย ซึ่งกรณีสถานการณ์ยางพาราในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กยทระบุว่าปรากฏการณ์เอลนีโญที่มีการยกระดับเตือนภัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญของโลก ไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม และมาเลเซีย ทำให้คาดการณ์ว่าผลผลิตยางพาราจะลดลงไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในอัตราร้อยละสอง ทำให้เกิดภาวะอุปทาน หรือความต้องการขายขาดแคลน จะทำให้ระดับราคาปรับตัวสูงขึ้นมา ทั้งนี้ช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มกราถึงมีนาคมก็เริ่มพบ ผลผลิตยางทั่วโลกลดลงไปแล้วถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ด้วยสถานการณ์ในประเทศไทยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามูลค่าการส่งออกยางพาราแปรรูปมีมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าลดลงถึงร้อยละยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และการส่งออกผลิตภัณฑ์จากยางพารามีมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ก็ลดลงร้อยละ แปดจุดหก สาเหตุเกิดจากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่สำคัญของไทยทั่วโลกชะลอตัว และคาดว่าครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวลงอีก เนื่องจากแรงกดดันด้านราคาและเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ตามผลผลิตต่อไร่มีแนวโน้มลดลง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลทั่วโลกอาจเป็นปัจจัยบวกทำให้ราคายางพาราปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต โดยไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั่วโลกมีการผลิตยางยางรถรถบรรทุก สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเส้น เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ การผลิตยางรถยนต์ก็มีถึง สี่ร้อยสิบจุดเจ็ด ล้านเส้น เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม